เอาล่ะทุกคนวันนี้นะครับพี่โอมาเป็น cameraman แต่เวอร์ชั่นนี้นี่เป็นเวอร์ชั่นที่มีหูฟังซะด้วยไปลุยกันดีกว่า มาเลยเจ้าพวกแก๊งส้วมทั้งหลาย นี่แน่ยิง ยิงยิงเฮ้ยทำไมไม่โดนเลยอะ นี่นะอ๋อมันยิงกระจายยิงกระจาย โอเค ยิงกระจายนี่ นี่แน่นี่แน่ยิงกระจายไปอุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พี่ส้วมดาวขมิน ไอ้ยะ ยิงไป ยิงกระจุยยิงกระจุยฟื้นพลังด้วยนี่มีฟื้นพลังให้ได้ด้วย <laughs> บอกได้เลยว่า skin นี้อมตะ อมตะสุดๆอมตะ มาช่วยเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่า ไอ้ ยิงไป นี่บังเขาให้ เป็นปืนแบบลูกปลาย ว้าว เว็บที่4เริ่มมาเลยดวลกันหน่อยไหมล่ะจะหนวด ยิงสเปะสปะมากความมั่นยำเป็นศูนย์ ช่วยกันหน่อยเอาแล้วตอนนี้ไปช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่าบงก็ให้ นี่แน่อุ๊ยตรงนี้เพียบ นี่ ไม่เป็นไร เราไม่ตายง่ายบอกได้เลยว่าสบายมาก จะยืนแท้งเลยไหมล่ะ อันนี้เกินไปหน่อยอุ๊ยหวัดดีแหม มีส้วมฟังเพลงด้วย แกจะฟังเพลงก็เรื่องของนาย ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย นี่ไปฟังในนรกเถอะ <laughs> ฮ่าอุ้ยตรงนั้นเพียบ มาเลยทำไมไม่มีของให้เก็บบ้างเลยเนี่ย เดี๋ยวระวังหลังด้วยนี่แน่ มีไม้สูบซ่วมไว้ทำไมเนี่ย โอ้ตอนนี้เวฟที่4แล้ว เรียบร้อยเวฟที่4ผ่านไปได้ด้วยดี อ้าวมากันต่อ นู่นไงมาละโอ้โหนี่นี่ ยิงแบบนี้โป้งเขาให้ อุ้ยเดี๋ยวส้วมยักษ์โอ้โห ไม่ทัน หันมาเขาเคลียร์ไปก่อน นี่จะแกล้งเพื่อนฉันหรือไง นี่ยิงแบบลูกปลาย เดี๋ยวก่อนอุ้ยตรงนั้นเพียบ อีก42ตัว พ่อคุณโอ้โหนั่นวิ่งจุกเลยครับ นี่แน่ ยิงไปส้วมดำ เจ้าส้วมดำ พี่ใหญ่จัดหน่อยนี่แน่ ทำหน้าทะเลนใช่ไหมกลิ้งโคโลไปซะ เฮ้ยอุ้ย นี่เจ้าส้วมแว่นนี่อุ้ยข้างหลังก็มีอีก หน้าก็มีหลังก็มา อ๋อนี่เจ้าส้วมธรรมดา ไม่มีพิษสงเลยเท่าไหร่นี่ยิงลูกไปเฮ้ยเมื่อกี้เจ้าส้วมดำนี่นั่นไง นี่ยิงไปโอ้โหคว่ำ ส้วมแตก บึ้มเข้าให้อุ้ยอายะโอ้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้โห อันนั้นพ่นใบก้อน สุดยอดไปเลยครับพี่ นี่แน่ ว้าว wave complete จัดว่าสวยงาม มา เลยเข้ามาเลยนี่แน่ยิงเป็นชุด จัดเป็นชุดนี่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่พ่นมายาฆ่าแมลงยาฆ่าส้วม เจอกับพี่เขานี่เป็นร่างยาฆ่าส้วม โคตรโหดนี่พ่นสักทียาฆ่าส้วม ฉีดเป็ด สเปรย์เป็ด อย่างนี้ต้องเจอสเปรย์เป็ดกันหน่อยโอ้โหพลัง skin นี้ไม่ค่อยดีนะฮะ ดีแค่ว่ามันตายยากเท่านั้นเองแต่ยืนแทงเลยไหมล่ะ ไหนๆก็ฮิวให้ตัวเองได้อยู่แล้ว เห็นไหมโอ้โหวันนี้ยิง missile ไป อุ้ยนั่นไงตัวใหญ่มาแล้วเอา ลุยมาเพื่อนๆอุ้ยตัวเล็กก็มาแจม นี่แน่ นี่จะช่วยพี่ใหญ่ใช่ไหม พี่ใหญ่ฝั่งส้วม มาเลย โอ้ยตอนนี้ยิงลูกปลายครับตอนนี้ยิงแบบ กระจุยเป็นแฉกอุ้ยข้างหลังมาหลังเข้า โอเค แย่ละอุ้ยอะไรเนี่ยยิงอะไรมาโอ้โหตำรวจยิงปืนด้วย โอ้โห เรายิงอย่างไม่แม่นเลยอะแต่ยิงเน้นเป็นหมู่คณะ โอเค รับจบเป็นหมู่คณะเวฟ7แล้วครับ โอ้ จัดว่าแจ๋วขอเก็บกิฟต์ก่อนได้ไหม เคม2เท่าเอามาเคม อุ้ย นี่ได้เคม2เท่ามาแล้ว นี่บึ้งก็ให้ยิงทีได้หลายตัวเฮ้ย แย่แล้ว นี่แน่ นี่ฟื้นพลังซะหน่อย ฮิวสุดๆอย่างนี้เราเป็นตัวแทงได้ครับ มาเจอแล้วถังฝั่งทนกันหน่อยเดี๋ยวพี่จะยืนแทงเอง มา สบายมากมาเลยดีกว่ามาเลย มาเลย หน้าอย่างกับเทพสามตา ไอ้ยะ อุ้ยนั่นเจ้าโซ่ระเบิด เจอหน่อยนี่ระเบิดมาเลยไม่มีปัญหาเติมเลือดเต็มอยู่ดีเป็นไงล่ะ skin นี้แทบจะอมตะ ยืนแทงให้เลยทุกคนมา ยืนแทงให้เลยครับมา ยืนแทงให้เลยนี่บึ๊บ ฮิว บอกได้เลยฮิวใจ wave complete ข่าวนี้มา70ตัว ได้เลยครับ70ที่นั่ง จัดให้ มา ด้วยปืนแบบนี้แหละแทงได้เลย มา ยิงให้หัวแตกซะ สบายมากอุ้ยอันนั้นเล่นเป็นก๊กเลยครับปุ้งก็ให้ ยิงไปด้วยอ้าว เป็นปืนที่ยิงไม่แม่นเลย แต่ได้จำนวนครับทุกคนโอ้โห มา มาเลย มาเลยเจ้าส้วมทั้งหลายยืนแทงให้เลยเนี่ย สบายมาก ลดไปเทียนิดเทียหน่อยสบายมาก ไม่มีปัญหา ลดไปก็ไม่ใช่ปัญหาบอกเลย ระดับพีโอตัวนี้ตัวแทงได้เลยสบายมาก ไอ้บึ้มก็ให้บึ้มก็ให้เติมอีดิครับ ไม่เดือดร้อน นี่ ตัวแทงอยู่แล้วระดับพีโอนี้ตัวแทงอยู่แล้ว จัดไป บึ้ม ฮ่าฮ่า สบายมาก เข้าสู่เวฟ9เลยไหมล่ะ เอาละ63ตัวมีตัวใหญ่ด้วย หวัดดี มาเลยนี่แน่ บึ้ม จะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีปัญหาพี่โอยืนแทงได้หมด เพราะพี่โอถึกมากฮ่าฮ่า มาเลย อ้าวฮิวดิครับโธ่รออะไรนี่หวัดดี นี่เจ้าเทพสามตามาอีกแล้วปุ๊บ นี่ตาโปนใช่ไหมนี่กระโดดลงไปกิ้งเลยครับ นี่ ตอนนี้พี่โอปืนแฉก ปืนกระจุย เน้นกระจุยกระจาย ไม่เน้นแม่นเน้นจำนวน มาเลย โอ้โหเยี่ยมมาก นี่ฮิวตัวเอง สุดยอดสบายมากมาเอาละบอสละตอนนี้ มา บอสอยู่ไหน ไหนอะ เอาละบอสนั่นไง โอ้โหน้ำลายไหลเป็นลาวา มาเลยดีกว่าทุกคนปุ๊บโอ้โหวิ่งชนเหรอชนเหรอ ไม่มีปัญหา มาเลยเจ้าบอส ฮ่าฮ่า ส้วมอะไรเนี่ย อ้วกเป็นไฟเลย อ้วกเป็นลาวากลาดมันเข้าไปเดี๋ยวฮิวตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง สบายมากเดี๋ยวแทงให้ สบายใจเฉิบมาเลยดีกว่าเด็กๆชนมาเลยไม่มีปัญหาโถเอ้ยสบายมาก ถึกอยู่แล้ว โถสบาย นี่ฮิวตัวเองอมตะสุดๆมาเลย เดี๋ยวจัดให้มาชนมา ดีมากชนมาเลย ไม่มีปัญหา แทงได้เสมอ เลือดก็เต็มอยู่ดีนี่ อันนี้เป็น cameraman ที่เป็นหมอ ไม่กลัวอยู่แล้วรักษาได้ฮิวได้ ฮิวปุ๊บเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนี่สุดยอด ใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวพี่โอแปะลิ้งค์แมปไว้ให้แน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่โอจะได้ เล่นกันอย่างสนุกสนานนี่มีกำลังใจทำคลิปกันต่อไป Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองนี่ฮิวต่อ ส่วนใครอยากเล่นตามเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปไม่ให้จะตายอยู่แล้วอ่ะ นี่ หนึ่งหรือจะสู้ลุม ให้รู้บ้างว่า เราเป็นหมาหมู่ฮ่าฮ่าเรียบร้อย ไปอ้วกแตกในโลกต่อไป เรียบร้อยหงายเก๋ง โอเคประมาณนี้ครับทุกคนครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนดีกว่า เจอกันใหม่นะทุกคน นี่ โอเคไปนะครับสวัสดีครับ